หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับตัวของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์สตาร์ทีมชาติอียิปต์ของเรากันก่อนเลย หลังจากเขาทำผลงานได้อย่างโดดเด่นด้วยการมีส่วนร่วมในการทำประตูให้กับทีมของเรานับเฉพาะในการแข่งขันพรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่ผ่านมาไปมากถึง สี่สิบเจ็ด ลูก โดยแบ่งเป็นการที่เขาทำประตูด้วยตัวเองไป ยี่สิบเก้า ลูก พร้อมคว้ารางวัลดาวซัลโวสูงสุดในการแข่งขันฤดูกาลที่ผ่านมามาครองได้อย่างยิ่งใหญ่ ในส่วนของการทำแอสซิสต์ให้กับเพื่อนร่วมทีมนั้น เขาก็ยังจัดไปอีกถึง สิบแปด แอสซิสต์ด้วยกัน ซึ่งก็ครองสถิติเป็นนักเตะที่ทำแอสซิสต์ได้มากที่สุดในเกมลีกสูงสุดของประเทศอังกฤษในซีซั่นที่ผ่านมาอีกด้วย นั่นจึงไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจเลยที่ก่อนหน้านี้ตัวของทางซาลาห์จะผงาดขึ้นมาคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของสมาคมฟุตบอลนักข่าวหรือทาง เอฟ ดับเบิลยู เอ มาครองได้อย่างยิ่งใหญ่ หลังจากตัวของเขาก็เป็นแกนหลักสำคัญที่ช่วยให้ทีมของทางอาร์เนอร์สล็อตก้าวขึ้นมาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาครองได้ด้วย อย่างไรก็ตามล่าสุดตัวของทางซาลาห์เองก็มีการออกมายอมรับว่าในตอนนี้มันยังคงมีเรื่องหนึ่งที่ค้างคาอยู่ในหัวจิตหัวใจของเขา นั่นก็คือการที่เจ้าตัวต้องการที่จะประสบความสำเร็จในการขึ้นมาคว้าบัลลงดอร์ให้ได้สักครั้งหนึ่งในเส้นทางอาชีพของเขา หลังจากเจ้าตัวเองก็เป็นหนึ่งในตัวเต็งที่มีโอกาสจะคว้ารางวัลดังกล่าวข้างต้นประจำปี สองพันยี่สิบห้า มันมีสิ่งหนึ่งที่ยังไม่ออกไปจากหัวของผมเลยนะ และมันก็ติดตัวผมมาตั้งแต่สมัยที่ผมยังเป็นดาวรุ่งอยู่แล้วด้วยซ้ำไป ในตอนที่คุณลงเล่นอยู่ที่ริมถนนในประเทศอียิปต์ คุณคิดว่ามันไม่มีโอกาสหรอกที่เราจะเห็นตัวเองก้าวขึ้นมาคว้าบัลลงดอร์ได้ ซาลาห์กล่าว แต่นี่เป็นครั้งแรกเลยที่ตัวของผมเองเริ่มจะคิดจริงๆแล้วว่าผมมีโอกาสจะทำมันได้นะ แม้กระทั่งทางเอเย่นส่วนตัวของผมก็บอกกับผมว่าผมน่าจะทำมันได้สำเร็จ ผมเริ่มคิดจริงๆว่าหากมาอยู่กับทางลิเวอร์พูลแล้วไม่ใช่การอยู่ที่กรุงโรมต่อไป ผมเองจะมีโอกาสขึ้นมาคว้ารางวัลลูกโลกทองคำได้ หากผมสามารถทำมันได้สำเร็จมันคงจะเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะ แต่หากผมทำมันไม่ได้ สุดท้ายผมก็ยังเชื่อว่าจากเส้นทางอาชีพของผมที่ผ่านมา มันก็ถือว่าเป็นเส้นทางที่ยอดเยี่ยมมากเหมือนกัน อย่างไรก็ตามนั่นก็คือเรื่องที่ผมคิดมาอยู่ในหัวแทบจะตลอดเวลาเลย และผมก็ต้องการที่จะคว้ารางวัลบัลลงดอร์ให้ได้เพื่อผู้คนของผม นี่คือสิ่งที่มันยังคงติดอยู่ในหัวใจของผม เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้พ่อแม่จะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของหนึ่งในนักเตะดาวรุ่งของทีมเราอย่างทางจาเรล ควันซาเด็กปั้นจากอะคาเดมี่ของเรากันบ้าง หลังจากก่อนหน้านี้เราก็ได้เห็นทางฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งข่าวข่าวเรื่องการซื้อขายนักเตะก็มีการออกมาประกาศยืนยันล่วงหน้าไปแล้วว่าตัวของทางควันซานั้นสามารถบรรลุข้อตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับทางห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับการย้ายทีมของเขาในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ ขณะเดียวกันในแง่ของค่าตัวการย้ายทีมดังกล่าวข้างต้นนั้นทางลิเวอร์พูลก็ตกลงกับทางเลเวอร์คูเซ่นได้แล้วโดยเช่นเดียวกันด้วยสนนราคาในเบื้องต้น สามสิบ ล้านปอนด์บวกกับเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมต่างหากอีก ห้า ล้านปอนด์ทำให้ดีลการย้ายทีมในครั้งนี้ของทางควันซาจะมีมูลค่าสุทธิรวมกันอยู่ที่ สามสิบห้า ล้านปอนด์ ล่าสุดแม้กระทั่งทางพอล กรอสนักข่าวสายหงส์คนดังที่ปัจจุบันทำงานให้กับทางลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อวงในของทีมเราก็มีการออกมายืนยันเรื่องนี้ไปในทิศทางเดียวกันแล้วด้วย ในตอนนี้ลิเวอร์พูลกำลังให้ความสำคัญเป็นอันดับแรกกับการหาปะกลางตัวกลางที่มีอายุน้อยเพื่อเข้ามาแทนที่ตัวของทางจอเรลคอนซาหลังจากทางดาวเตะทีมชาติอังกฤษชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีกำลังใกล้ปิดดีลการย้ายไปอยู่กับทางไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นด้วยค่าตัว สามสิบห้า ล้านปอนด์กรอสระบุ ริชาร์ด ฮิวจ์ผู้อำนวยการกีฬาและทางอาร์เนอร์สล็อตเฮดโค้ชก็ได้เตรียมการสำหรับแผนการในเรื่องนี้มาพักใหญ่ๆแล้วหลังจากพวกเขาเริ่มต้นในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ได้อย่างดุดัน การพูดคุยกันระหว่างทางลิเวอร์พูลกับทางไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนั้นมีมาอย่างต่อเนื่องในช่วงซัมเมอร์นี้ไล่มาตั้งแต่ดีลของทางเชเรมี่ฟริมปงต่อเนื่องมาถึงดีลของทางฟอเรียนเวียตและในตอนนี้มันก็จะเดินหน้าต่อไปในช่วงหลายวันข้างหน้าสำหรับดีลของทางควันซาอีกด้วย มันเป็นที่เข้าใจกันว่าการพูดคุยในตอนนี้มันมีความคืบหน้าไปมากแล้วสำหรับยอดทีมจากศึกบุนเดสลีกาและพวกเขาก็พร้อมที่จะจ่ายเงินเพื่อคว้าตัวนักเตะไปจากถิ่นแอนฟิลด์ เราจะเห็นได้เลยว่าทั้งตัวของทางโรมาโนและกรอสก็มีการออกมายืนยันในทิศทางเดียวกันเช่นนี้มันจึงสะท้อนให้เห็นเลยว่าดีลนี้น่าจะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้ซึ่งตามที่ทางโรมาโนมีการเปิดเผยออกมาก็คือมันน่าจะเสร็จสิ้นภายใน ยี่สิบสี่ หรือไม่เกิน สี่สิบแปด ชั่วโมงข้างหน้า ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ในในเราก็มีการเกาะติดเรื่องราวอนาคตของผู้เล่นในตำแหน่งปะกรักตัวกลางของเราไปแล้วคนหนึ่งอีกคนหนึ่งที่ก็มีกระแสข่าวอย่างหนักตลอดช่วงหลายวันที่ผ่านมาก็คงหนีไม่พ้นทางอิบราฮิมาโคนาเต้เซนเตอร์ฮาล์ฟทีมชาติฝรั่งเศส หลังจากเจ้าตัวมีสัญญาผูกมัดกับทีมของเราอีกแค่เพียง สิบสอง เดือนเท่านั้น ซึ่งจะทำให้เขาได้อยู่กับทางสโมสรของเรายาวไปจนกระทั่งถึงช่วงซัมเมอร์ของปี สองพันยี่สิบหก นั่นเป็นสถานการณ์ที่ทำให้ทีมของเราพยายามจะเปิดการเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับตัวของทางโคนาเต้ตลอดช่วงเวลาหลายเดือนที่ผ่านมา แต่จนกระทั่งถึงปัจจุบันตัวของทางนักเตะเองก็ยังคงตอบปฏิเสธโอกาสในการต่อสัญญาฉบับใหม่ดังกล่าวข้างต้น นั่นจึงทำให้ทางยอดทีมจากเมอร์ซี่ไซด์ตกอยู่ในสถานการณ์ที่มีความสุ่มเสี่ยงอาจจะเสียตัวของทางโคนาเต้ไปแบบที่เราไม่ได้อะไรเลย หากปล่อยให้สถานการณ์ลากยาวไปถึงช่วงซัมเมอร์หน้า โดยมีทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดที่ทำตัวเป็นตายอยู่พร้อมที่จะคว้าชิ้นปลามันไปครองอยู่แล้ว นี่จึงเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้ทีมของเรามีการขีดเส้นตายกับตัวของทางโคนาเต้ออกมาเลยว่า หากเขาไม่ยอมต่อสัญญาฉบับใหม่ภายในช่วงซัมเมอร์นี้ ทีมของเราก็จะตัดใจยอมขายเขาออกจากสโมสรไป โดยมีการตั้งค่าตัวในเบื้องต้นเอาไว้ที่ตัวเลข หกสิบ ล้านยูโร หรือคิดเป็นราว ห้าสิบเอ็ด ล้านปอนด์ ทว่าดูเหมือนว่าตัวของทางโคนาเต้เองก็จะไม่ได้ยี่หละกับคำขู่ดังกล่าวข้างต้นของสโมสรเหมือนล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทาง The Times สื่อเชื่อถือได้ของประเทศอังกฤษก็มีการออกมาชี้ชัดเลยว่าในตอนนี้ทางโคนาเต้มีการสู้กลับมาแล้วหลังจากพวกเขาก็มีการขีดเส้นให้กับสโมสรของเราด้วยเหมือนกันว่าหากไม่ยอมให้ค่าเหนื่อยตามที่เขามีการเรียกร้องที่ตัวเลข สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์เจ้าตัวก็พร้อมที่จะอยู่กับสโมสรต่อไปจนกระทั่งครบสัญญาและค่อยเลือกย้ายทีมในฐานะนักเตะฟรีเอเย่นต์แบบไร้ค่าตัวเมื่อถึงตอนที่เขาหมดสัญญากับทีมของเราในปีหน้า ปัจจุบันตัวของทางโคนาเต้ได้รับค่าแรงกับทางลิเวอร์พูลของเราแค่เพียงตัวเลข แปดหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์เท่านั้นซึ่งหากไปเปรียบเทียบกับข้อเรียกร้องที่ สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ดังกล่าวข้างต้นของเขามันจะเพิ่มขึ้นถึง สองจุดห้า เท่ากันเลยทีเดียว ซึ่งเราก็ต้องมาติดตามดูกันต่อไปว่าหลังจากที่ตัวของทางนักเตะมีการขู่กลับมาแบบนี้แล้วทางผู้บริหารในทีมแอนฟิลด์ของเราจะมีการตัดสินใจเช่นไรต่อไป เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวของอีกหนึ่งนักเตะที่ก็เรียกได้ว่าเป็นเป้าหมายการเสริมทัพของทีมเรากันบ้าง เพราะในตอนนี้จากสถานการณ์ที่เรากำลังจะเสียตัวของทางจอเรลคอนซาไปและอนาคตของทางอิบราฮิมาโคนาเต้เองก็ดันมาเกิดความไม่แน่นอนอย่างหนักแม้ว่าทีมของเราจะพยายามเดินหน้าปิดดีลการคว้าตัวทางมาร์คเกฮีปะกลังทีมชาติอังกฤษมาจากทางปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซแต่มันดูเหมือนว่าการเสริมทัพในตำแหน่งปะกลังตัวกลางเพียงแค่คนเดียวนั้นอาจจะไม่เพียงพอหากมันมีนักเตะถึงสองคนย้ายออกจากทีมของเราไปในตำแหน่งดังกล่าวข้างต้น นั่นทำให้อีกหนึ่งคนที่ทีมของเราหันมาให้ความสนใจอยู่ณช่วงเวลานี้ก็คือทางจอเรลฮอโตปากหลังดาวรุ่งอนาคตไกลจากทางสโมสรอาแจ็กอัมสเตอร์ดัมที่ซึ่งเขาสามารถลงเล่นได้ทั้งในตำแหน่งแบ็กซ้ายและตำแหน่งปากหลังตัวกลางอีกด้วย ผู้ที่ออกมายืนยันเรื่องนี้ก็คือทางดันแคนคาสเซิลนักข่าวคนดังที่มีการออกมาชี้เป้าเลยว่าลิเวอร์พูลถึงขั้นที่มีการพูดคุยกับตัวของทางนักเตะถึงความเป็นไปได้ในการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้แล้วอีกด้วย มันมีการติดต่อพูดคุยกันโดยตรงระหว่างทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลกับทางจอเรลฮอโตถึงการย้ายไปสู่เวทีพรีเมียร์ลีกในช่วงซัมเมอร์นี้นะคาเซิลกล่าวระหว่างที่เขาไปจัดรายการ The Transfer Podcast การพูดคุยเหล่านั้นเกิดขึ้นโดยที่ทางอาแจ็กอัมสเตอร์ดัมเองก็รับทราบข้อมูลหลังจากพวกเขาก็เปิดกว้างสำหรับการขายนักเตะ ลิเวอร์พูลต้องการกำลังเสริมในตำแหน่งปะกหลังตัวกลางแต่บางทีพวกเขาอาจจะไม่สามารถที่จะบอกกับทางฮาโต้ได้ว่าหากนายย้ายเข้ามานายจะได้รับการการันตีตำแหน่งตัวจริงหรืออะไรแบบนั้นแต่แน่นอนว่าเขาเองจะได้รับโอกาสการลงสนาม นั่นคือสิ่งที่พวกเขาสามารถจะให้กับเขาได้และเราก็ได้เห็นทางลิเวอร์พูลมีการเดินหน้าผลักดันในการคว้าตัวทางฮาโต้ไปร่วมทีม เขาจะได้รับบทบาทเป็นตัวสำรองในตำแหน่งปากหลังตัวกลางและแบ็กซ้ายไปพร้อมกันด้วยซึ่งเราก็จะได้เห็นตัวของทางมิลอสเคอร์เคสกำลังจะย้ายตามเข้ามาด้วยอีกหนึ่งคนอย่างไรก็ตามหากดีลการย้ายทีมของทางฮาโต้จะเกิดขึ้นกลายมาเป็นความจริงได้นี่ก็จะไม่ใช่ดีลที่ถูกสำหรับทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูล ในในเราก็มีการพูดพาดพิงมาถึงการย้ายทีมของทางมิลอสเคอร์เคสซุปเปอร์สตาร์ดังจากทางสโมสรเดอะเชอรี่บอร์นมัธมาสู่ทีมแอนฟิลด์ของเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เราจะมาเกาะติดเกี่ยวกับประเด็นนี้ให้ครบถ้วนกระบวนความกันไปเลย หลังจากก่อนหน้านี้มันก็มีรายงานข่าวออกมาอย่างต่อเนื่องว่าดีลการคว้าตัวทางเคอร์เคสมาสู่ทีมของเรานั้นน่าจะบรรลุลุล่วงตามมาได้ในช่วงสัปดาห์หน้าหลังจากที่เราก็กำลังใกล้จะได้ตัวทางฟอร์เรียนเวียตมาจากทางห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซน ล่าสุดมันก็มีประเด็นที่น่าสนใจออกมาเพิ่มเติมเมื่อแม้กระทั่งตัวของทางฟลอเรียน พลัตเทนเบิร์กนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดซึ่งปัจจุบันเขาทำงานให้กับทาง Sky Sport เยอรมันก็มีการออกมาใช้คำว่า done deal หรือดีลนี้ได้จบสิ้นลงแล้วสำหรับเคสการย้ายทีมของทางเคอร์เคสมาสู่ทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเรา ข่าวเจาะพิเศษมิลอสเคอร์เคสย้ายไปอยู่กับทางลิเวอร์พูลได้รับการพิจารณาว่าเป็น done deal หรือดีลที่จบลงไปแล้วพลัตเทนเบิร์กโพสต์ยืนยันผ่านหน้า X ส่วนตัวของเขาเอง ในตอนนี้ข้อตกลงทั้งหมดได้บรรลุลุล่วงลงไปแล้วร่วมกับทางสโมสรฟุตบอลบอร์นมัธและรายละเอียดขั้นสุดท้ายก็สามารถจะตกลงกันได้แล้วอย่างชัดเจน เขาจะมีการเซ็นสัญญาระยะยาวและการตรวจร่างกายก็ได้รับการเตรียมการเอาไว้พร้อมหมดแล้วซึ่งคาดว่าน่าจะเกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์หน้าหากทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามแผนการที่มีการวางเอาไว้ แแฮชแท็ก สโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูล ทั้งนี้นอกจากรายงานข่าวดังกล่าวข้างต้นจากทางแพลตเทนเบิร์กแล้วสื่อในประเทศอังกฤษเองก็มีการรายงานถึงเรื่องนี้ออกมาในทิศทางเดียวกันว่าลิเวอร์พูลและทางบอร์นมัธสามารถตกลงค่าตัวของทางเคอร์เคสกันได้เป็นที่เรียบร้อยที่สนนราคา สี่สิบ ล้านปอนด์หรือเรียกได้ว่าเราได้รับส่วนลดลงมาเล็กน้อยจากเดิมที่ทางบอร์นมัธมีการตั้งค่าตัวของทางนักเตะเอาไว้ที่ สี่สิบห้า ล้านปอนด์และแม้กระทั่งคุณพ่อรวมไปถึงพี่ชายของตัวเคอร์เคสเองก็มีการออกมาประกาศล่วงหน้าผ่านทางสื่อสังคมออนไลน์ไปแล้วถึงการย้ายทีมของทางเคอร์เคสในครั้งนี้ซึ่งเมื่อมาประกอบกับรายงานข่าวของทางแพลตเทนเบิร์กมันก็แทบจะชี้ชัดลงมาได้เลยว่าเราแค่รอเวลาเท่านั้นก่อนที่จะได้เห็นภาพของตัวเคอร์เคสมาชูเสื้อสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเราอย่างเป็นทางการต่อไปตามลำดับ หลังจากฟังดีลการย้ายทีมของทางมิลอสเคอร์เคสมาสู่สโมสรของเรากันไปแล้วอีกหนึ่งคนที่เราจะไม่พูดถึงเขาไม่ได้เลยก็คือในรายของทางฟลอเรียนเวียตดาวเตะจากทางสโมสรห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซน หลังจากนี้น่าจะเป็นดีลที่เรียกได้ว่าสำคัญมากที่สุดสำหรับทีมของเราเลยก็ว่าได้ในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะรอบนี้เพราะนอกจากการที่เราจะสามารถบรรลุข้อตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับทางนักเตะได้แล้วทางเลเวอร์คูเซ่นก็ตอบรับค่าตัวของเขาที่หนึ่งร้อยล้านปอนด์บวกกับเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมอีกสิบหกล้านปอนด์แล้วนั่นจึงทำให้เราได้เห็นตัวของทางเวียตมีการเดินทางมาถึงเมืองลิเวอร์พูลเป็นที่เรียบร้อยและผ่านการตรวจร่างกายในขั้นแรกกับสโมสรของเราไปแล้วโดยเช่นเดียวกัน อย่างไรก็ตามล่าสุดจากการรายงานข่าวของทางฟาบริซิโอ โรมาโนก็มีการชี้เป้าออกมาเพิ่มเติมว่าในตอนนี้ตัวของทางเวียตกำลังเข้ารับการตรวจร่างกายในขั้นที่สองซึ่งจะเป็นขั้นสุดท้ายก่อนที่ตัวของเขาเองจะได้รับการเปิดตัวและมีการเซ็นสัญญากลายมาเป็นนักเตะใหม่ของทีมเราต่อไปอย่างเป็นทางการตามลำดับ ในตอนนี้ฟลอเรียนเวียตกำลังเข้ารับการตรวจร่างกายในส่วนหลักกับทางลิเวอร์พูลหลังจากที่การดำเนินการอย่างเป็นทางการในขั้นสุดท้ายกำลังดำเนินต่อไปโรมาโนโพสต์ยืนยันผ่านหน้า X ส่วนตัวของเขาเอง ทุกสิ่งทุกอย่างน่าจะเสร็จสิ้นลงภายในวันนี้ก่อนที่ตัวของทางโรมาโนจะมีการปิดท้ายด้วยการใส่อีโมจิเป็นรูปนาฬิกาทรายและเป็นอีโมจิรูประเบิดซึ่งสะท้อนให้เห็นเลยว่าเราก็แค่รอนับเวลาเท่านั้นก่อนที่จะมีการเปิดตัวเวียตกลายมาเป็นนักเตะใหม่ของทีมเรา เมื่อพูดถึงหนึ่งในบิ๊กดีลที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทีมของเราในช่วงซัมเมอร์นี้กันไปแล้วอีกหนึ่งเคสที่เราจะไม่พูดถึงไม่ได้เลยเช่นเดียวกันก็คือการไล่ล่าตัวทางอเล็กซานเดอร์อีซักดาวยิงตัวเก่งมาจากทางสโมสรสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ด หลังจากนี้เรียกได้ว่าเป็นดีลในฝันสำหรับทีมของเราเลยก็ว่าได้และล่าสุดทางเอลมิลเฮสกีอดีตหัวหอกทีมชาติอังกฤษของทีมเราเองก็มีการออกมาสนับสนุนดีลดังกล่าวข้างต้นและเขาก็เชื่อมั่นว่าอีซักนี่แหละจะเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายในตำแหน่งแนวรุกของทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลในยุคของทางอาร์เนอร์สล็อต แน่นอนที่สุดว่าลิเวอร์พูลต้องการศูนย์หน้าคนใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้นะ ผมเองก็ไม่สงสัยในเรื่องนั้นเลย เฮสกีกล่าว พวกเขามีแนวรุกอยู่ สี่ คน ทั้งในรายของทางโคดี้กักโป เดียโกโชตา หลุยส์ดิอาซ และทางดาร์วินนูนเยส แต่พวกเขาทั้งหมดสามารถยิงประตูรวมกันได้ สามสิบ ลูกในการแข่งขันฤดูกาลที่ผ่านมา ขณะที่ทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์เพียงแค่คนเดียวยิงไปถึง ยี่สิบเก้า ลูก มันสะท้อนให้เห็นอยู่แล้วว่าลิเวอร์พูลต้องการกองหน้าคนใหม่ที่จะสามารถยิงประตูได้อย่างสม่ำเสมอ และมันก็อาจจะไม่ใช่งานง่ายสำหรับพวกเขาที่จะหานักเตะที่จะทำแบบนั้นได้ ลิเวอร์พูลทำผลงานได้อย่างสุดยอดมากๆ และเราก็เห็นกองหน้าตัวกลางที่เรียกได้ว่ากลายมาเป็นสัญลักษณ์ของทีมพวกเขาตลอดช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมา คุณสามารถนึกถึงบรรดากองหน้าที่เรียกได้ว่าเป็นศูนย์หน้าระดับท็อปได้หลายต่อหลายคน ไม่ว่าจะเป็นทางเฟร์นันโด ตอเรส หลุยส์ ซัวเรส ล็อบบี้ ฟาวเลอร์ และไมเคิล โอเว่น ผมไม่ได้กำลังจะบอกว่าพวกเขาต้องการนักเตะในระดับนั้น แต่มันจะต้องเป็นใครบางคนที่สามารถเข้ามาและช่วยเหลืองานของทางซาร่าได้ เขาจะต้องเป็นนักเตะที่มีสถิติการทำประตูที่ยอดเยี่ยมอ่านเกมได้อย่างเฉียบขาด แล้วมันจะต้องเป็นคนที่ยิงประตูได้แบบเป็นกอบเป็นกำ หากเราไปดูรายชื่อบนม้านั่งสำรองของพวกเขา พวกเขาก็มีตัวเลือกมากมายนะ แต่สิ่งที่พวกเขาต้องการจริงๆ ก็คือตัวหลักที่จะลงสนามได้แบบเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงการันตีการทำประตูอเล็กซานเดอร์ อิซักจึงกลายมาเป็นการเซ็นสัญญาในฝันของพวกเขา เพราะทุกครั้งที่เขาก้าวเท้าลงสนามมา เขาจะเป็นนักเตะที่เปี่ยมไปด้วยพลังงาน แถมยังสามารถจะทำประตูได้มากอีกด้วย แต่การย้ายทีมของเขามันไม่น่าจะเกิดขึ้น เว้นเสียแต่ว่าทางนิวคาสเซิลจะยอมปล่อยตัวนักเตะออกมา ซึ่งเงื่อนไขของพวกเขาก็ชัดเจนอยู่แล้ว ก็คือการต้องได้ค่าตัวที่ระดับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์ หลังจากฟังเรื่องราวความเป็นไปได้ในการไล่ล่าตัวทางอเล็กซานเดอร์ อิซักของทีมเรากันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกเช่นเดียวกัน แต่เราจะมาดูรายงานข่าวที่น่าสนใจจากทาง ลิเวอร์พูล ดอท คอม สื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะกันบ้าง เมื่อพวกเขาก็มีการเขียนบทวิเคราะห์เอาไว้อย่างน่าสนใจเลยว่า หากเรามาย้อนดูดีลของทางอิซักดังกล่าวข้างต้นนั้น ที่จริงแล้วมันไม่ใช่ครั้งแรกที่ทีมของเราตกเป็นข่าวพัวพันกับนักเตะรายนี้ เพราะอันที่จริงแล้วตัวของทางอิซักก็เคยตกเป็นเป้าหมายของทีมเราย้อนกลับไปตั้งแต่เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้ว แต่ณช่วงเวลานั้นโอกาสที่เราจะประสบความสำเร็จในดีลนี้นั้นแทบจะไม่มี ทว่าจากสถานการณ์ล่าสุดเราก็ได้เห็นทาง ซี อี โอ ของทางนิวคาสเซิลมีการออกมาเปรยไปแล้วว่าพวกเขาก็ไม่ได้คิดจะขวางทางการย้ายทีมนักเตะหากมันมีสโมสรใดก็ตามยอมจ่ายเงินค่าตัวเต็มจำนวนที่พวกเขามีการตั้งเอาไว้ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์ นั่นจึงทำให้ทาง ลิเวอร์พูล ดอท คอม มีการชี้ให้เห็นถึงความละม้ายคล้ายคลึงกันกับแท็กติกที่ทีมของเราเคยใช้มาแล้ว ตอนที่เราไล่ล่าตัวทางเวอร์กิลฟานไดค์ปะกรังตัวเก่งมาจากทางนักบุญเซาท์แฮมป์ตันย้อนกลับไปเมื่อเดือนมกราคมในปี สองพันสิบแปด อันที่จริงแล้วทีมของเราก็อยากจะได้ตัวเขามาตั้งแต่ก่อนหน้านั้น แต่ท้ายที่สุดหากมันไม่มีตัวเลือกที่เหมาะสม ทีมของเราก็ไม่คิดจะซื้อคนอื่นเลย แล้วก็รอจนประสบความสำเร็จในการคว้าตัวทางฟานไดค์มาร่วมทีมได้ด้วยสนนราคา เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์ ซึ่งก็เป็นสถิติค่าตัวของกองหลังที่แพงที่สุดในโลกณช่วงเวลาดังกล่าว นั่นเป็นแผนการที่เราจะนำกลับมาใช้อีกครั้งหนึ่งกับตัวของทางอิซัคที่ณเวลานี้เราก็รอคอยเข้ามานานกว่าหนึ่งปีเต็มๆ แล้วเราก็พร้อมที่จะทุ่มเงินเป็นค่าตัวสถิติใหม่ของเกาะอังกฤษในการไล่ล่าตัวนักเตะรายนี้ เรียกได้ว่ามันอาจจะเป็นแผนการแบบเดียวกันกับที่เราเคยเห็นมาแล้วในอดีตที่ผ่านมากับคนที่ทางผู้บริหารของเรามองว่าเป็นตัวเลือกที่ใช่จริงๆ แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ